ถ้าเราเป็นคนชอบเครื่องบิน ชอบขับเครื่องบิน แล้วก็ชอบอะไรที่มันปวดหัวเนี่ย ผมว่าธุรกิจเนี่ยเหมาะกับเราแน่นอน ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวธุรกิจ hangar เป็นธุรกิจหนึ่งในเกม GTA Online ที่เรียกได้ว่ามันถูกลืม จะว่างั้นก็ได้นะ ไม่ค่อยมีใครทำแต่ว่าในอัปเดตเมื่อปีก่อนเนี่ยปี 2022 เนี่ยมันได้ buff แบบมหากาฬเลยก็คือ buff คูณ 3 แบบโหดมากๆ จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นธุรกิจหนึ่งที่มันน่าจับตามองนะน่าสนใจมากๆ ก็ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์และถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ที่ผมรีวิวธุรกิจอะไรเงี้ยเป็นคลิปแรกก็ถ้าเราสนใจธุรกิจอื่นก็ลองไปดูได้นะ ผมทำไนท์คลับทำบังเกอร์ทำหมดเลยอ่ะเอาง่ายๆลองไปลองดูนะในหัวข้อที่เราสนใจอะไรเงี้ยต้องเจอแน่นอน โอเค ก็มาดูสำหรับวิธีการเริ่มต้นทำธุรกิจ hangar ที่จอดเครื่องบินนี่มันก็แบบเป็นที่จอดเครื่องบินด้วยนี่แหละนะ ให้ซื้อในเว็บแดงตามที่เราเห็นในคลิปเนี้ยแล้วก็มันจะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือกตรงไหนระหว่างตรงค่ายทหารกับตรง LSIA ก็ผมแนะนำให้เลือกตรงค่ายทหารตรงกลาง map มันดีสุด เพราะว่าเอาไว้ทำธุรกิจนี้เนี่ยมันสะดวกเนี่ยมันอยู่กลางๆจะขึ้นไปบน map หรือว่าจะลงล่าง map สุดเนี่ยมันก็ทำได้ เพราะงั้นเนี่ยเลือกไปเอาอันไหนก็ได้มันจะมี 3 อันในค่ายทหารนะแล้วก็ถ้าเราซื้ออันที่อยู่ในค่ายทหารแล้วเนี่ยเราสามารถขับรถผ่านเข้าค่ายทหารไปเดินเล่น หรือว่าขับเครื่องบินผ่านได้โดยที่ไม่ติดดาวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็ถือว่าโอ้ยเป็นอภิสิทธิ์สุดๆไปเลย แต่ตอนซื้อก็อย่าลืมใส่ตัวเวิร์กช็อปเข้าไปด้วยนะ มันจะทำให้เราสามารถแต่งเครื่องบินได้ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หลักฟีเจอร์สำคัญของไอ้โรงจอดเครื่องบินนี่เลย หลังจากที่เราซื้อเจ้า hangar มาแล้วนะ ก็เข้าไปใน hangar มันก็จะเป็นลานจอดเครื่องบินเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เก็บได้ทุกลำนะ ที่จอดจะมีจำกัด ก็ให้เราไปจัดการโดยกดปุ่มที่มันอยู่หน้าประตู ก็จะสามารถเลือกได้ว่าให้เครื่องบินลำไหนไปจอดตรงไหนอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่ายังไงเรามาดูตัวธุรกิจตัวทำเงินหลักของเรากันเลยดีกว่านะ ก็ไปที่คอมพิวเตอร์ใน hangar เนี่ย แล้วก็นั่งไปนะเราก็จะเจอกับหน้าต่างที่ให้เราได้ทำธุรกิจ ถ้าเกิดว่า ใครเคยทำส่งกล่อง CEO มาก่อนเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันเลย มันเป็นธุรกิจที่คล้ายๆกันมาก ก็คือไปหากล่องมาตุนกล่องไว้เยอะๆ แล้วก็ขายทีเดียว โดยในธุรกิจ hangar เนี่ย มันจะมีกล่องทั้งหมด 8 แบบ หรือจะเรียกว่าสินค้าก็ได้ เป็นสินค้าทั้งหมด 8 แบบ มันก็จะเป็นแบ่งรับเป็นประเภทต่างๆ อะไรประมาณนี้นะ โดยในแต่ละประเภทเนี่ย มันก็จะได้เงินไม่เหมือนกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ เก็บกล่องครบถึงจำนวนหนึ่งเนี่ย จะมีโบนัสบวกเข้าไปอีก ก็ในโบนัสต่างๆเนี่ยก็จะมีดังนี้สำหรับสินค้าหรือกล่องประเภท Narcotics Chemical แล้วก็ Medical Supplies 3 ตัวเนี่ย ถ้าเราเก็บครบ 25 กล่องแล้วจะได้รับโบนัส 25%ต่อ 25 กล่องนะ ก็หมายความว่าถ้าเราเก็บครบ 50 กล่องเนี่ย ก็จะได้รับโบนัสเท่ากับ 70%เลยทีเดียว สินค้าประเภทต่อมาก็คือ Animal Materials Art Antiques แล้วก็ Jewelry กับ Gemstone 3 ตัวเนี่ย ถ้าเราเก็บครบ 10 กล่องก็จะได้รับโบนัส 2% เท่ากับว่าถ้าเราเก็บครบ 50 กล่องเนี่ยก็จะเป็นโบนัสทั้งหมด 60% และสินค้า 2 ตัวสุดท้ายนะก็คือ tobacco แล้วก็แอลกอฮอล์กับ counterfeit พวกนี้เนี่ยมันก็เก็บ 5 กล่องได้ 5% หรือตีไปก็กล่องละ 1% ประมาณนี้ เท่ากับว่าถ้าเราเก็บครบ 50 กล่อง Quick Math ก็ได้เท่ากับ 50% ประมาณนี้นะหมายความว่าถ้าใครเป็นสายดองดองกล่องจนมันเปรี้ยวจนแบบโอ้โหดองไว้เยอะๆนะก็ไปเอานู่นเลยไอ้โบนัส3ตัวแรกที่มันได้รับโบนัส 70% ถ้าเราเก็บครบ50 กล่องเพราะว่าขายทีเดียวมันจะคุ้มนั่นแหละเพราะมันได้โบนัสเยอะส่วนถ้าใครไม่เน้นดองเน้นขายไวๆอะไรเงี้ยก็ไปดูโบนัสตัวอื่นไอ้2ตัวที่เหลือนั้นนะสำหรับภารกิจที่เราต้องไปขโมยกล่องมาเนี่ยอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับการทำภารกิจขโมย supply เหมือนพวกธุรกิจบังเกอร์แล้วก็พวก MC อะไรอย่างนี้แหละมันก็คือไปที่จุดนี้ไปขโมยรถไปยิง bot ไปขโมยเครื่องบินขโมยเสร็จก็ขับกลับมาที่ hangar ของเราก็จะได้กล่องมาอารมณ์ประมาณนี้ถ้าทำแค่คนเดียวก็จะได้แค่กล่องเดียวเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนนะก็ไปขนมาทั้งซอยเลยก็ได้มันก็ยิ่งได้กล่องเยอะและแต่ละ quest เนี่ยก็ต้องใช้ดวงด้วยเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราอยากให้จบไวแบบไปทำลายรถแล้วเจอกล่องเลยก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าโชคร้ายเนี่ยก็โหทำนานเกือบครึ่งชั่วโมงได้บางภารกิจนะแล้วก็บวกกับบาง quest เนี่ยมันก็มีให้ทำตั้งแต่ใกล้ๆกับ hangar ของเราจนไปถึงแบบให้ทำไปข้ามโลกเลยตั้งแต่ลอสแซนโตจนถึงชมพูทวีปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไปไกลอยู่เหมือนกันล่างสุดจนถึงบนสุดของ map บางทีนะแล้วก็แน่นอนในความที่มันเป็นธุรกิจโรงเก็บเครื่องบินถ้าเกิดว่าเราขับเครื่องบินไม่เป็นหรือว่าไม่ชอบขับเครื่องบินเนี่ยก็ลองพิจารณาดูดีๆมันหนีไม่พ้นนะยังไงเราก็ต้องได้ขับได้เจอแน่นอนก็ลองไปฝึกขับดูก่อนนะเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ชินหรือเอาให้เป็นก็ได้ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้โดยเทคนิคการทำภารกิจต่างๆหรือแบบว่าเทคนิคลงลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะเรามาดูภารกิจส่งของของธุรกิจนี้ก่อนก็หลังจากที่ดองกล่องมาเยอะแล้วจนถึงปริมาณที่เราพอใจก็ต้องเอาสินค้าไปส่งเอากล่องไปส่งถึงจะได้เงินมาโดยไอ้ quest ส่งของของธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบอยากทำโซโล่นะอยากได้ยานพาหนะลำเดียวเนี่ยต้องไปส่งกล่องที่มันไม่เกิน10กล่องถ้าเกิดว่า11กล่องถึง25กล่องขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับไอ้รถได้รับเครื่องบิน2ลำก็ต้องไปหาเพื่อนมาอีกคนนึงส่วนถ้าเราส่งกล่อง25กล่องขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เครื่องบิน3ลำเครื่องบินส่งของเนี่ยก็นะไปหาไปขนเพื่อนมาประมาณนี้เรามาดูสำหรับเทคนิคการทำธุรกิจนี้อย่างมือโปรดีกว่านะอย่างแรกคือธุรกิจเนี่ยมันต้องใจเย็นนิดนึงถ้าเกิดว่าเราไม่ร้อนเงินเนี่ยก็ไม่ต้องรีบไปขายพวกกล่องพวกอะไรอย่างนี้ดองไว้เก็บเป็นคอลเลกชันรอจนกว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ไอ้โบนัสอะไรอย่างนั้น หรือรอให้มันเต็มโกดังแล้วก็ขายไปเลยทีเดียวก็ได้คุ้มๆ โดยในธุรกิจ hangar เนี่ยมันสามารถทำยอดขายครั้งหนึ่งได้สูงสุดเนี่ยเกือบ 8 ล้านเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้โบนัส high demand ด้วย ถ้าทำในเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีคนอยู่เยอะๆ อารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วก็ต้องมีโบนัสเงินในประจำสัปดาห์นั้นด้วยนะ ก็ถือว่าโอ้โหมันขายได้เยอะมากๆ ส่วนเทคนิคการทำ quest ขโมยกล่องเนี่ยผมก็แนะนำนะ อันนี้ให้ใช้ยานพาหนะของตัวเอง ยานพาหนะที่เรามีจะดีกว่าบางทีเนี่ยแบบเกมมันให้เครื่องบินแบบมันให้เครื่องบินฟรีมาใช้มันไม่ค่อยดีวานเถอะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีรถ Oppressor Mark II หรือว่ามีเครื่องบิน Buzzard เนี่ยแบบยิ่งมีเครื่องบิน Hydra หรือเครื่องบินแรงๆดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยก็ใช้ที่เกมมันให้มาก่อนก็ได้นะ บางลำมันก็ดีอย่างเช่นมี quest นึงที่ผมทำมันให้เครื่องบินทิวล่ามา มันเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างเร็ว ก็จอดบนน้ำได้ด้วย ก็เหมาะกับไอ้ quest ที่มันให้ทำพอดี ก็ไอ้ quest ที่มันให้เราไปขโมยกล่องเนี่ยจะมีอยู่ quest หนึ่งที่ให้เราไปคุ้มกันเครื่องบินไททันจะเป็นเครื่องบินลำใหญ่ๆเนี่ยนะผมเล่นแล้วเจอบ่อยมาก quest เนี่ยเจอแบบโอ้ครึ่งหนึ่งได้มั้งที่เล่นธุรกิจไอ้ที่เล่นภารกิจขโมยกล่องเนี่ยนะก็ผมแนะนำจากที่เล่นมาให้ใช้พวกเฮลิคอปเตอร์หรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์ Mark II แล้วติดเป็นปืนกลเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากๆ ถ้าใช้พวกเครื่องบินเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเครื่องบินเจ็ตมันต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราจะอยู่กับที่ก็ได้จะบินอยู่เฉยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช้พวกเครื่องบินแบบนั้นมันจะดีกว่า แล้วเราก็ใช้ปืนกล ที่เครื่องบินเรามีนะฮะสอย bot เอาเพราะว่าไอ้ quest เนี่ยเกมแม่งไม่ให้เราใช้ missile ติดตาม เราไม่สามารถล็อกเป้า bot ได้ ก็ถือว่ามันจะทำยากมากขึ้นนิดนึงถ้าเกิดว่าเราคุมเครื่องบินไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีก quest หนึ่งที่เป็น quest ขโมยกล่องเหมือนกัน มันให้เราเนี่ยไปเล่น stunt มันจะมี stunt 2แบบใน quest นะก็คือให้ลอดใต้สะพานหรือว่าให้เราบินเฉียงตึกประมาณนั้นน่ะโดยเกมเนี่ยมันจะมีเครื่องบิน stunt มาให้ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องบิน stunt ของตัวเอง เช่นแบบเครื่องบินเล็กๆอะไรเงี้ยจะยิ่งดีมาก มันเอาไว้ลอดสะพานลอดช่องที่แคบอะไรเงี้ย ก็ทำให้แบบผ่าน quest ได้ง่ายขึ้น โดยผมแนะนำ quest เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอนะ ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้เราบินเข้าเมืองก่อนเลย เพราะว่าทั้งสะพานแล้วก็ทั้งตึกในเมืองเนี่ยรู้สึกว่าที่มันให้บินเฉียงตึกจะมีแค่ในเมืองก็ไปทำแต่ในเมืองเลยก็ยิ่งดีนะสะพานในเมืองมันจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มันจะมีจุดให้ทำเยอะ ถ้าเกิดว่าทำแถวแบบนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องบินเครื่องบินไกล แล้วก็มันจะแบบทำยากว่านั้นเถอะ แล้วก็มีบาง quest ที่โอ้โหมันท้าทายความสามารถ skill การขับเครื่องบินของเราเหลือเกินนั่นคือตอนขากลับเนี่ยแม่งให้เราบินเครื่องบินหลบไอ้จรวด missile ที่ bot มันยิงมา ก็คือ ถ้าใครไม่เคยบินแบบหลบ missile นะแม่งจะปวดหัวมากก็ฝึกบินไปด้วยในตัวก็แล้วกันก็คือแบบโอ้โหแม่งยากจริงๆนะถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยโดยเฉพาะภารกิจขายของ quest นี้นะโอ้โหของธุรกิจนี้เนี่ยแม่งเราขายได้อยู่สักพักหนึ่งใช่ไหมจู่ๆมีเครื่องบินเจ็ตของ bot เนี่ยมาไล่ยิงเราเฉยเลย ก็ต้องบินหลบนั่นแหละนะไม่มีทางเลือกหรือถ้าเราบินไม่เก่งเนี่ยก็ผมแนะนำหาที่จอดเครื่องบินดีๆนะแล้วก็เอาปืนยิงไอ้เครื่องบินของ bot ที่มันมาไล่ยิงเราก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเครื่องบินส่งของของเราพังเนี่ย quest มันก็จะจบเลยเพราะงั้นเนี่ยก็ พยายามยิง bot ออกไปก่อนถ้าเกิดว่าเราขับเครื่องบินไม่เก่งยังไงผมก็จะสรุปได้ว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำสนุกเพราะแม่งยากเหลือเกินผมเป็นคนชอบความท้าทายมันก็แบบสนุกดีตรงที่ได้ขับเครื่องบินเจ็ตอะไรเร็วๆแล้วก็เจอ bot ที่แม่งแบบทำให้เราปวดหัวได้ประมาณนี้มันก็แบบถ้าถามว่าเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำเงินได้โอเคระดับกลางๆแต่มันจะดีตอนที่สัปดาห์ไหนเนี่ยมีโบนัสเงินคูณ2ขึ้นไปเนี่ยแบบโอ้โหมันจะได้เงินเยอะมากๆแล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีถ้าเกิดว่ามีโบนัสเงินในสัปดาห์นั้นนะยังไงถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบก็ลองมาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยที่ยังไม่กดและใครอยากดูคลิปสอนเล่นหรือว่าคลิปหาเงินพิเศษโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็แนะนำให้สมัครสมาชิกกับช่องนี้ในการกดปุ่ม Join ผมเพิ่งลงคลิปใหม่ไปนะเป็นคลิปสำหรับสมาชิกก็ใครสนใจลองไปดูได้แล้วก็จะมีคลิปใหม่อัปเดตเรื่อยๆด้วยตามคำขอยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปละบ๊ายบาย